Hello student, welcome to English Classroom. สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Today we are going to learn about what is next. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องของถัดไปคืออะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Seven days นั่นก็คือ 7 วัน ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ เคยเรียนในห้องเรียนกับคุณครูไปแล้วนะคะ Today we are going to review about vocabulary. เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็อธิบายใบงาน ซึ่งใบงานนี้นะคะ ก็ยังคงเกี่ยวกับ Seven Day อีกเช่นเคยค่ะ คำศัพท์แรกนะคะ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ มีทั้งหมด 7 day ต่อไปนะคะจะไม่มีภาษาไทยแปลให้เด็กๆเห็นแล้วนะคะ เด็กๆ repeat after me พูดตามคุณครูด้วยนะคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ใบงานเรื่องนี้ก็คือ what is next ที่แปลว่าถัดไปคืออะไร ถัดไปในที่นี้นะคะก็คือการให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับวัน ต่อจากคำที่คุณครูกำหนดมาให้โดยเรียงตามลำดับของวันให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งจากคำด้านบนที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ ก็จะมี 7 วันโดยคุณครูนะคะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ Monday นะคะ ทีนี้เด็กๆก็มาดูแต่ละข้อกันนะคะว่า ถัดไปจะเป็นวันอะไรนะคะ Friday Saturday Sunday และต่อด้วย Monday ต่อไปนะคะ Sunday Monday Tuesday แล้วต่อด้วย Wednesday Next word ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ Monday Tuesday Wednesday แล้วก็ต่อด้วย Thursday นั่นเองค่ะ ข้อถัดไปนะคะ Saturday Sunday Monday แล้วก็ Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday Tuesday Wednesday Thursday แล้วต่อด้วย Friday นะคะ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับ Seven Day 7 วันนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า See you next time. Goodbye.